สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาตามแนวทางแม่เก๋โค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
หมู่บ้านนี่แม่เก๋ให้ไปแล้วเนาะ
จ้า
ฝันว่าได้ก็ฮือวัน
ฝันว่าไปเดิ่นกว้างมีโลงศพสองโลงจ้ะ โลงศพเด็กผู้ใหญ่กับเด็กน้อย เขาบอกว่าแม่ลูกตายอะ ก็อยู่สวด ฟังสวด แล้วก็ออกมา หิวน้ำออกมา เขาเอาน้ำมากินข้างนอก
ว่าเขาลงไปแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
คือว่าเขาฮานอยเสีย
เขาฮานอย 52 ก็เข้าจ้ะ 83 ก็เข้า
83 เข้า
แล้วก็
ลาวสไตล์อีก
ลาวสไตล์โต๊ด
โต๊ดเนาะ ออก 204 เนาะ
จ้ะ
ครับ นี่เด้อครับของวัดเนาะ แต่ต่อรัฐบาลไทยคือเก่าเด้อนะครับ ย้ำนี่ว่ามันหยังได้ย้ำรัฐบาลไทยคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ส่วน 25 กับ 18 นี่ตามนี่ว่ามันหยังเด้อ เพิ่นฝันการ์ดสีแดงเนาะ
จ้า
เป็นรวมรุ่น
จ้า
2552
จ้า
แล้วก็ไฟไหม้บ้านเขาเจ้า 183
จ้า
สั้นออกเนาะ
จ้า
ออกฮานอยไปก็บ่แน่อาจจะออกเป็นไทยคือเก่านะครับ
จ้า
กันในฝันนี่เนาะเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ ตามมื้อนี้ต่อ มื้อนี้เฮามาตามอีกเทื่อนึงว่ามื้อนี้แม่เก๋ฝันหยังบ่ แม่เก๋ฝันหยังบ่ครับผม
เก๋ฝันว่าเก๋ย่างไปพ้อสามงานจ้ะ แต่ว่าสามงานนั้นมีแต่คนใส่ชุดดำ ชุดดำกับชุดขาว มีแต่ผู้เฒ่าอะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้เฒ่าเลยบ่
ผู้เฒ่า ผู้หญิงกับผู้ชายผู้เฒ่า ส่วนมากจะผู้เฒ่า เด็กน้อยจะน้อยๆ
คนหนุ่ม น้อยๆ
น้อยๆ
คนหนุ่มน้อย
จ้ะ
ส่วนใหญ่มีแต่รุ่นหัวขาวเด้อแม่เก๋ว่า
จ้ะ จ้ะ มีแต่ผู้เฒ่า งานมีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
ใส่ชุดดำ ไปสามงาน ย่างงานแรกเพิ่นก็ใส่ แล้วก็ไปงานสอง ผ่านไปผ่านไป
แต่ผู้เฒ่า
จ้ะ
ก็จะว่า 90 ได้เต็มแม่ตุ้ย
ผู้เฒ่าก็ 90 จ้ะ
แม่นบ่ จะคิดว่าซั่นบ่
แม่น
ผู้เฒ่าเนาะก็ต้องเก้าใช่บ่ ขาวดำก็ต้องศูนย์ตอนว่างานศพ
งานศพแม่น 90
ก็ฝากไว้นำเนาะ 90 แม่ตุ้ยเนาะ แต่ว่าให้คิดอีกมุมหนึ่งก็คือขาวดำก็คือเกี่ยวกับฝันวานเนี่ย ฝันวานก็ขาวดำเหมือนกัน
จ้ะ
เพราะว่าในงานศพมีคนขาวดำกันแม่นบ่
จ้ะ ใส่เมื่อวานงานศพ ศพแม่ลูก
ขาวดำกัน
90
เฮาก็ตี 40 42 240 แล้วก็ 41 เนาะ
จ้ะ
เฮาตีไปจังซั่นเนาะ
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นว่ามีแต่ผู้เฒ่า
คือว่ามีอันสามีฝันนำ
โอ้ เลขคำพาฝันว่าควายกำลังสิออกลูกจ้ะ เลือดอาบ อาบ
เต็มตัวควาย
ควาย เออ ตัวควายอะ
ในฝันน่ะมันคลอดลูกบ่ บ่
บ่ บ่คลอดจ้ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี่คือมันใกล้คลอดเทื่อ
มันใกล้คลอด แต่ว่าเพิ่นฝันว่าควายเพิ่น
เลือดเต็มตัว
เลือดเต็มตัวควาย
เออ นั่นล่ะ บ่แม่นดอก เดี๋ยวเราค่อยจะเข้าใจว่าควายคลอดลูกในฝัน บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นจ้ะ
เออ คือควาย ฝันเห็นควายเพิ่น
จ้ะ
เลือดเต็มตัวควายเนาะ
เออ
ก็เลยว่า ห้อย ไอ้ว่าสิว่า 40 มันก็มีแล้วในฝันนี่ แม่นบ่ล่ะแม่ตุ้ย
จ้ะ
ให้สิว่าอันแนวอื่นก็ มันก็มีแล้ว40เนาะเขาก็เลยตีว่า48แล้วเลียด8มาล่ะ
ค่ะ
กล้วย
จ้ะ
4ก็เลยฝากเขาไม่เก๋น้ำ90ผู้เฒ่าหลายๆมื้อนี่ล่ะ ลงมานํกันเลยเด้อนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายไม่เก๋ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ไม่เก๋ซื้อตัวใดไปมีบ่
ยังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่จ้ะ
เด้เอาบ่มักบ่ คือจังได๋ทุนทับหน่อย
งวดนี้90มาแรง
เดี๋ยวจะไปซื้ออยู่
ซื้อตัวไหนวะของซื้อ
เก๋สิไปซื้อ40 42 43อายุเจ้าของ
40 43 อายุ43 เนาะ
อย่าลืม 90 90มาแรงอยู่
ไปซื้อส่ำนี้แหละจ้ะของเจ้าของแล้วก็เลขหมาปอน
เพิ่นซื้อของเพิ่นเนาะ อันนี้น้องปอน
ซื้อบ่ได้แล้ว
เอ้
มันเป็น
อั้นหมด
น้องปอนบอกตัวก็
มันอั้น
435
ซื้อ35เด้
35ก็อั้น43ก็อั้น
อ้าว
โอ้
พอไปอีกละโอ้
ซื้อบ่ได้จักโต
ย
ซื้อบ่ได้จักตัว
เด้
มีแต่56เพิ่นนี่
56เอาซื้อ56แล้วเพิ่น
56บ่อั้น
56มาใส่เอาน้องปอนเนาะ
แต่ว่า57อั้นเด้อค่ะ
เด้น้องปอนว่า56 56ดูเนาะ
เออ
เอา
57อั้น5 ครับ
มาแล้วมาแล้วพระเอกเฮา
มาแล้วจอบอยู่
หนูไปดูข้าวมา
หนูไปกินข้าวมา
กิน
หนูไปดูข้าว
หนูไปดูข้าว
เอาอยู่
น้องปอนได้เลขตัวไหน
ค่ะ
น่ะ
นะครับ
56นั่นแหละจ้ะ
เอากระตามน้องปอนเขาบอกครับเก่าละ56พี่น้องแต่ว่าตองวดเราบอกแม่น่ะคือ
จ้าบอกสามตัว
435
จ้ะ
แล้ววันนี้มาบอกแม่ก็คือ56เก่าเพิ่น
เมื่อวานก็บอกแม่ใหญ่อันที่เพิ่นเคยมา
เจ้
43เพิ่นบ่ให้บอกไผ
เอาคือว่าซั่น
แม่ใหญ่น่ะเพิ่นว่าห้ามเว้าเด้อเพิ่นว่า
เอาคือว่าซั่นผู้ใด
แม่ใหญ่ที่เพิ่น
โอ้ย
มา
ยายขายของนั่นบ่
ยายที่ถูก
พร
ความหมายว่า43นี่คือน้องปอนบอกเพิ่นหรือผู้ใดบอก
บอกแล้ว
เอาเราก็ว่าบ่บอกว่าเฮาห้ามบอกไผ
เราบอกว่าย้านเลขเคลื่อน
เอ้ามีอันนี้คือเป็นจังซั่น
แม่ใหญ่อันพร
ได้เว้าไปแล้ว
โอ
ยายพร้
น้องปอนบอกกันบ่
จ้า
เขาคือเป็นจังซั่นเหรอ
เพิ่นถามว่าเพิ่นถามว่าบักหล้าเลขออกตัวใดเพิ่นว่า56เพิ่นเลยบอกว่าอยากกินไอติมน้องปอนอยากกินหลาย หลายๆเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิซื้อมาให้หลายๆเอามีตัวใดอีกบ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า43
เนาะ เอาตามนี้เด้อนะครับน้องปอนบอกมาอีก43นำเนาะ
จ้ะ
คนตรงก็อยู่ไม่เก๋เนาะ
จ้ะเก๋ก็เลยว่าที่
โอ้ยแม่นี่คือเขาบอกได้ก็เอาน้องเขาเนาะ
เลยว่า
หมูก็เลยสิบ่ได้นำ
เก๋ก็เลยว่าซื้อ43เพิ่นบอกอยู่หั่นแล้วมาเราบอกว่าอุ้ยอย่าไปบอกไผแล้วมันสิเคลื่อนว่างี้ ก็เลยว่าได้ซื้อ43โอ้ยหลุดปากจนได้
มันหลุดปากหาเสียงมั่วนี่เลยเนี่ย
เว้าโลดเนาะมันบ่เป็นหยังนะ
เฮาได้เงินทำเวซี่ได้บ่ได้เงินทำแม่นั่นเด้
เสี่ยงเฮ็ดหยังเนาะให้เขาเจ้าได้ซื้อ ไม่ใช่นั่นสร้างแล้วนั่น
เออสร้างเล่าเหรอถ้าข่อยก็สิเซาถ้าข่อยก็สิบ่ไปถ่ายเด้อก็สั่ง
เออเรามีแต่ว่าย้านเคลื่อนนะ
ว่าบ่มักนะเลขก็บอกพี่น้องก็บอกไปโลดนะแต่สิไปหาเสียงงูหยังแต่มันเคลื่อนเนาะ
เรามีแต่แพงเนาะ
เราก็เว้าว่ามันเคลื่อน
เออไปขึ้นสั่นก็บ่ได้ถ่ายแล้วเนาะได้ผมก็สิบ่บอกเฮาตัว
เขาถามได้แล้วแต่ว่าบ่บอกบ่ลงเราสิว่า
เอออยากจะเคลื่อนแล้วเด้อเอาอย่ามาขวางเฮาอีกอยู่นะเรื่องของมัน
เรามีแต่ว่าย้านเคลื่อน
อย่ามาขวางข้าวอย่ามาขวางลามเฮาอีกอยู่น้องปอนมันจะบอกนะ
เราแพง เอาเรามาหาแต่คือได้
เรามาซื้อปลาทู
เออเรามาซื้อปลาทู
เราให้เก๋เบิ่งดวงให้
เออ
โอ้ย
เออ
มักหมอดูติว่าเป็นไง
เบิ่งดวงปุ๊บปุ๊บแล้วเพิ่นก็
แล้วว่าตัวใดบ่เรียกเราซื้อตัวใดเราบอกบ่
ฮะ
แล้วว่าซื้อตัวใดของเรา
เรามัก เราศูนย์ เรามักอายุผัวเรา เราฝันว่าผัวเราตาย
อายุเท่าไหร่
67 หรือ 6 อะไรวะ
บ่ทันพอ 6 นี่ผัวเรา 50 กว่าๆ นี่ รู้จักอยู่แม่ผัวเราไหม
อายุเท่าไหร่
ยังห่วย บ่ทันถึง 60
เราบอกว่า 6 กว่าน่ะ
บ่แล้วเนาะ
บ่ฮู้แล้วเพิ่นเว้าจั่งซั้น
พ่อใหญ่ห่วยแม่อายุทันปานนั้นเนาะ
เพิ่นฝันว่าผัวเพิ่นตาย
50 กว่าๆ นี่สิเกิดพร้อมหมู่แต่เนาะ
เราฝันว่าผัวเพิ่นตาย เพิ่นได้ซื้ออายุผัวเพิ่น
ก็เลยว่าอายุผัว
แล้วเพิ่นก็มักศูนย์ เพราะว่าเพิ่นศูนย์ให้ผัวเพิ่น
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าศูนย์
ฮะ 09 เออ
เข้ากันหลายคน
เข้ากันเฮาเนาะ เขาเรียกเฮาเนาะ ซอยไว้เด้อ แม่เก๋บ่ได้บอกเด้อเนี่ย อันนี้มันตรงกับความฝันแม่เก๋เนาะ มีแต่ผู้เฒ่าหลายเนาะ
แต่ว่า 43 น้องปอนเว้าเลยว่า
เว้า 43 เลย
43 แล้ว 56 ก็เพิ่นก็ว่า เรามีโตใดมักบ่ เพิ่นแอว เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กับเด็กน้อยแล้วเพิ่นก็เว้า
เว้าเป็นเนาะ
เว้าเป็น
ถ้าน้องปอนบอกเลยบอกเลยเนาะ 56 กับ 6 เนาะ อันนี้ยังได้ 43 มาเสยเนาะ
เพิ่นเลยบอกว่ามีโตใดมักบ่ แล้วสิซื้อไอติม เพิ่นว่าอยากกินติม เรียกว่าซื้อไอติมมาให้หลายถุงหนึ่ง เพิ่นหมายถึงดีโดนะ ถุงหนึ่ง บักหลามีตู้เย็นแช่บ่จั่งซี้ แล้วเดี๋ยวยายซื้อมาให้ เพิ่นเลยบอกว่า แล้วเลยบอกว่า 43
ก็ลองเด้อนะครับ น้องปอนเนาะ น้องปอนบอกล่าสุดนี่ 43 เนาะ
แกก็อุตส่าห์ว่า แกก็บอกว่าแกได้ไปซื้อ 43 หลุดปากเว้ากับ
ก็เว้าอยู่หั่น เว้าไปโลด โอ้ย ของได้เงินไปนำเอฟซีแม่งหาคือจั่งซั่นเนาะ เอฟซีได้มาบ่ได้เพิ่นก็บ่เคยแพงของ ของหาแพงเอฟซีบ่ได้เด้ เออ หาเฮ็ดเด้อนะครับเนาะ เออ นะครับ ส่วนนางฟ้าฝันว่าควายอาบ ควายเลือดอาบตัวเนาะ ก็เลยตี 48 90 นี่คือแม่เก๋ฝันเห็นคนตาย โอ้ แม่นผู้เฒ่าขาวดำเนาะ ใส่ชุดขาวดำ จ้ะ ก็เลยตี 90 เนาะ
จ้ะ
ส่วนอันน้องปอน 43 เนาะ
จ้ะ
กับเลข 9 เนี่ย เลขอยู่โลงศพนี่แหละ
จ้ะ
ที่เฮาตีกันว่า 40 42
จ้ะ
240 41 ส่วนควายนางฟ้าเลือดเต็มตัวก็เลยตี 48 90 คือผู้เฒ่าใส่ชุดขาวดำด้วยนะครับ ตามนี้นะ น้องปอนก็บอกสองเทื่อเนาะ ก็คือหยังก่อเหรอ
435
บ่แม่น
67
ฮะ
65 เลย
น้องปอนไหม
เออ บอกที่แรกไหม
บอกที่แรกอะ 435
เอ้า ก็แสดงว่า 43 ไม่คือเอาตัวเนี่ย
ก็ 43
ลงไป
โอ้ เขาลงไปแล้วเนาะ
ก็ลงไปแล้ว
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นย้ำ 43 แทนตัวเนี่ย เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องปอนบอก 435 เนาะ
จ้ะ แต่ว่าบอกแม่ใหญ่นั่น ไอ้ 43 ตัว
อ้าว ก็ให้โชคประมาณ 43 เนาะน้องปอนเด้อ ล่าสุดกับนี่ล่ะ คุยกันนะครับ พาแม่เก๋นี่ล่ะ โชคกันมัน สวัสดีครับ